นี่ครับพี่น้องครับมันหัวดีครับ ต้นดีครับนี่ อันนี้เขาเรียกมันยกล่อง จับจังสีได้หัวครับนี่เปอร์เซ็นต์อาจจะดี เกษตรกรได้ใช้ระบบน้ำหยดจากบริษัทน้ำบำบัดจากกระบวนการผลิตของโรงงาน วางท่อเมนเดินไปตามไร่ของเกษตรกร แล้วก็ ให้เกษตรกรต่อน้ำบำบัดเข้าไปเพาะปลูก พืชตามตัวเองต้องการครับ นี่คือผลดีที่โรงงานตั้งอยู่ในพื้นที่
บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะคักเนาะสุมเจ้า รายการเบาเบา บ้านเฮาอย่าทิ่มง่าย
สวัสดีพี่น้องปองไปสุหมองสุบอนครับมื้อนี้บ่าวผือ พาพี่น้องของเฮามาเลาะแปลงเกษตรครับ พื้นที่กว่า สี่พัน ไร่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวผือสิพาพี่น้องเฮาไปเบิ่งแปลงมันสำปะหลังครับที่ โดนเพี้ย เล่นงานครับทำให้เป็นโรคใบด่างครับ เป็นไวรัสตัวหนึ่งที่กินทำลายมันสำปะหลังครับทำให้เกษตรกรในพื้นที่ ได้รับผลกระทบครับ ต้องหันไปปลูก พืชชนิดอื่นแทนเพื่อตัดวงจรของเพี้ย ตัวนี้ครับเพื่อไม่ให้ระบาด ไปมากกว่านี้ครับแล้วก็สิพาไปเบิ่งแปลง มันสำปะหลังที่ไม่โดน เพลี้ยลงครับนะโรคใบด่างลงนะครับก็จะมีความแตกต่างกัน เดี๋ยวตามบ่าวผือไปครับพี่น้องครับอ๋อเดี๋ยวครับพี่น้องครับ มองที่บ่าวผือยืนเนี่ยครับแปลงทั้งหลังนี่เป็นแปลง ข้าวโพด อันนี้น่าจะเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับปลูกด้วยระบบน้ำหยด เห็นป่ะครับนะกำลังขึ้นน้อยๆนะครับนี่สายน้ำหยดครับสายเทปน้ำหยดนะครับ สวยงามอันนี้ขายทั้ง ขายทั้งต้นขายทั้งฝักนะครับนี่ข้าวโพดอ่อนครับ ให้พี่น้องเห็นครับอ่ะเดี๋ยวตามไปครับพี่น้องครับ เนี่ยครับพี่น้องครับ ใบด่างครับแต่ไม่มีราคาครับนี่ ใบด่างแต่ไม่มีราคาพี่น้องเห็นไหมครับนี่ ขายบ่ได้ราคาแถมหัวบ่ได้ครับนี่คือโรคใบด่างเขาเรียกว่าไวรัส ไวรัสลงมันสำปะหลังครับเป็นโรคใบด่างใบหงิกใบงอถ้าจังซี่นี่ อ่าเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์แป้งก็จะไม่ดี หัวก็จะไม่โตครับ ยิ่งถ้านี่แปลงทั้งแปลงนี่เห็นบ่ครับนี่ทั้งเบิดเลยครับนี่ โดนเพี้ยแป้งลงนะครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ครับ เดี๋ยวกล้องเขาไม่ไกลมาซูมมึงใบนี่ นี่ครับ นี่เห็นบ่ครับพี่น้องครับนี่ใบด่างใบหงิกใบงอ นี่มันงอหมดเลยครับนี่ อย่างนี้ไม่มีหัวดูลำต้นมัน แพนดูลำต้นมัน นะครับ โอเคครับ จังสี่นี่บ่มีใดหัวครับนี่มันหยิกเบิดเลยครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ นี่เขาใส่น้ำหยดครับนี่ระบบน้ำหยดนี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะใช้เหล็ก บางหม่องก็ใส่ พี วี ซี บางหม่องก็ใส่ไม้ไผ่ครับนี่ตอก แล้วเป็นสายน้ำหยดครับ เป็นมัน ใช้น้ำหยดนะครับก็ปลูกได้ตลอดปีนะครับแต่ว่าเบื้องลักษณะแล้ว น่าจะขาดทุนครับแปลงนี้ครับ เดี๋ยวป้าเพื่อสิพาเบื้องแปลงที่ เพี้ยไม่ลงและต้นงาม น่าจะได้หัวงามเดี๋ยวตามไปเบิ่งครับพี่น้องครับ แปลงนี้ก็โดนครับพี่น้องนี่ ใบด่างลงครับ โรคใบด่างลงครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ แปลงนี้ก็โดนครับนี่ ดูใบครับนี่ ไม่รู้จะได้กำไรคืนหรือเปล่าอ่าโรคใบด่างครับนี่โดนครับนี่ พี่น้องเห็นบ่นี่โดนทั้งแผงเลยนี่แปลงนี้โดนครับ มีแปลงนี้ทั้งแปลงครับนี่นี่กินกินเกือบ แต่ต้นใดที่ใหญ่แล้วอาจจะบ่โดนครับโดนแต่ว่ายังจะมีหัวหน่อยถ้าอย่างนี้ไม่เหลือนี่ นี่ครับโดน นี่แถบนี้โดนลงหมดเลยนี่ แปลงนี้ครับ เนี่ยโรคใบด่างครับพี่น้องเฮ็ดให้เกษตรกรนี่ขาดทุน มันบ่ได้หัวครับนี่ นี่โดนหมดเลยครับแถวนี้ นี่ครับพี่น้องครับมันหัวดีครับ ต้นดีครับนี่ แล้วก็ ตัวนี้ไม่เป็นเพี้ย ไม่เป็นเพี้ย นี่เพี้ยไม่กินนะพี่น้องเมืองลำต้นที่ดีแล้วปลูกอันนี้เขาเรียกมันยกล่อง จับจังสีได้หัวครับนี่เปอร์เซ็นต์อาจจะดี นี่พันห้าแปดแปดเก้านะครับ นี่คือแปลงที่สวยงามนะครับเพี้ยไม่ลง ก็ พอถึงกำหนดสักแปดเดือนถึงสิบสอง สิบสองเดือนเขาก็จะถอนครับ ราคาอยู่หน้าหน้าป้ายบริษัทก็จะอยู่ที่ประมาณ สามบาท นิดๆครับ นี่คือ วิธีของเกษตรกรที่ทำมันสำปะหลังครับ เออ นี่แหละครับพี่น้องครับ แปลงมันสำปะหลัง ที่แปลงนี้ไม่ได้รับผลกระทบ โรคใบด่างครับทำให้มีโอกาสที่จะได้ หัวมันดีแล้วก็มีน้ำหนักแล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งดีนะครับอาจจะได้ราคาแล้วก็คุ้มทุนกับการลงทุนนะครับไม่เหมือนแปลงที่พาพี่น้องเข้าไปเบิ่งมาก่อนหน้านั้นครับเจอโรคใบด่างครับเล่นงานตัวนั้นน่าจะขาดทุนแน่นอนครับ ยังมีอีกหลายแปลงครับที่เกษตรกรปลูกบ่แมนเฉพาะมันสำปะหลังครับปลูกพืชผัก ทุกชนิดในพื้นที่ครอบคลุมกว่า สี่พัน ไร่ ที่ ใช้ระบบน้ำหยดของโรงงานที่ส่งตรงให้กับเกษตรกรครับ เดี๋ยวบ่าวผือสิพาพี่น้องเขาไปเลาะเบิง นะครับพี่น้องเขาที่เฮ็ดเกษตรในพื้นที่นี่ครับว่า มีอะไรบ้างนะครับจังใดฝาก กดติดตามไว้ครับพี่น้องครับกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามให้กับบ่าวผือพาเลาะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้บ่พลาด พี่น้องสิได้ไปเลาะเบิ่งแปลงเกษตรกับบ่าวผือสำหรับคนที่รักเกษตรครับมื้อนี้ บ่าวผือลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะคักเนาะซุ้มเจ้า รายการเบาเบา บ้านเฮาอย่าทิ่มไม้นี้